อ่ะไปดูเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันนะครับผมกับเพลงเข้าข้างตัวเองอ๋อออบกันร้องเองด้วย
แต่ฟังเมื่อกี้ดูเหมือนเพลงแบลเลยอะ
เออ อ๋อมาสัก
ฮะ
เอ้านี่มันลายออฟกันนี่ โอ้เบาไปปะ
นี่คือแบ็กกระชอนถูกไหม
หรือว่านี่ออฟกัน อืมเสื้อ เสื้อตัวนี้ใส่ไปงาน จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสอง โอ้โหชุด เขาหล่อว่ะ
แกมมี่นี่เดี๋ยวนี้ top form เพลงนะเพลงประกอบเยอะมาก
อืม
เออถ่ายรูปอันนี้ด้วย
เริ่มกังวลแปลกในใจของคนจากที่ไม่วุ่นวายก็เริ่มคิ
อืม
น่ารัก
ด ว่าทำไมใจมันเป็นทั้งใจเกิดคำถามมากมายเมื่อได้เจอ
ไม่น่าเชื่อว่าเพลงนี้จะประกอบนอตมีเนาะ
แค่ได้พบสบตาก็เริ่มหวั่น
อุ้ยตู้โทรศัพท์
ไหวทำไมเมื่อวานนี้ยังไม่เป็นแต่วันโคตรเป็น
เขาจะเริ่มรักกันแล้วถูกไหมเพราะเพลงมาแบบ
เออ เออเพลงมันหวานอะ
พูดออกมา
อีพีหน้าน่าจะ
ทุกคน
moment รัวๆพอเถอะประเด็นสังคมฉันจะรักกันแล้ว
อ๋อ
มันเกิดอะไรกับใจ
เฮ้ยฉันไม่ได้
เออ
เห็นดอกจันหนึ่งสองสามนานมาก
ที่เจอหน้ากันทุก
เสียงรอสายดอกจันหนึ่งสองสามสองสามสองสาม
หล่อมาก ออฟอะ
ตามไปเลย
เพลงที่เธอเปิดฟังเธอ
ฟังเพลงฟังเสียง
ทุกที อยากบอก
โอ้โห
เดี๋ยวนะคะ
ตายอยู่นะ
เอ็ม วี ก็สะท้อนอยู่นะ
มีความใส่ไฟอันลุงรังเหมือนความรักของเรา วุ่นวายไปหมดแล้วจ้า
แบบ ทำสิ่งที่มันไม่สวยงามให้ให้มันออกมาสวยงามอ่ะ
ก็พอเบื้องหน้ามันหล่อไงเธอ เออ ไปเลยจ้าปิดประตูเมื่อกี้เลยเหมือนใน trailer
Welcome จะจะโค้ชนะ ดูแล
ภาพฉันกับเธอมันดีแค่ไหนแค่คิดเมื่อไรก็เห็น
เออเออเมินน่ะ
คงเป็นได้แค่ฝันมันเกิดอะไรกับใจ
อ่าทำชานมไข่มุก
เขย่าเค้ก
อย่างนี้ต้องเมินเลย
แอลกอฮอล์ฟรี
ชอบคิดเข้าข้างตัวเองว่าเพลงที่เธอเปิดฟังเธอเปิดให้
ชอบคิดเข้าข้างตัวเอง
ทุกที อยากบอกให้เธอ
ชานมละหนึ่ง อันน่ะกินในมือละหนึ่ง
แต่รู้ดีถ้าพูดไปเธอคงไม่เหมือนเดิมวันนี้ยังไม่ขอเสียงเก็บไว้ข้างในคนเดียวถึงมันทรมาน
โอ้ ออฟกัน มันเป็นสัญลักษณ์ออฟกัน อ่าเริ่มเลย ช่วยเอาโมเมนต์ไปเติมในซีรีส์ด้วยครับ เรียกร้องครับ อีกเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราต้องเรียกร้องครับ เพิ่มโมเมนต์นิดนึงครับ
อุ้ยทางม้าลาย เขาเซ็ตหรือว่ามันเป็นจริงเนี่ย
ไม่ถึงเรื่องที่เขาเป็นแฟนกันนะนะ
<laughs> สีชา
อ๋อ
อะไรฉันรู้แล้ว
น่ารักเนาะ
อย่าบอกให้เธอได้รู้ว่ารู้สึกยังไงแต่รู้ดีถ้าพูดไปเธอคงไม่เหมือนเดิมวันนี้ไม่ขอเสี่ยงเก็บไว้ข้างในคนเดียวถึงมันทรมา
เออ
น
เออ พี่แกงส้ม
อ่า
เป็นคนทำเพลงก็คือร้องประกอบด้วยหนึ่งเพลงแล้วก็มาทำเพลงให้ออฟกันอีกเพลงหนึ่งอ่าน่ารักชอบชอบคำที่บอกว่าเก็บไว้นั้นไม่ต้องเสี่ยงเก็บเธอไว้ในใจคนเดียวอะไรเงี้ยมันมีคำว่าไว้อะเออแบบตัวละครที่มัน
เก็บไว้เก็บไว้
เออตัวละครในเอกที่มันชื่อไว้อ่ะน่ารักมากนะครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตาม React Not Me กันด้วยนะครับวันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บอกให้เธอได้รู้ว่ารู้สึกยังไงแต่รู้ดีถ้าพูดไปเธอคงไม่เหมือนเดิมวันนี้ยังไม่ขอเสี่ยงเก็บไว้ข้างในคนเดียวถึงมันทรมาน
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะ